กฎหมายเลือกตั้ง
สวัสดีค่ะ
เมื่บัตรเลือกตั้งไปแล้วไม่สามารถเปลี่ยนได้
เนี่ยดามเขาห่วงลูกเขามากเลยอ่ะ
การห้ามฉีกบัตรเลือกตั้งและการห้ามให้บุคคลอื่นเข้าไปในคูหาเลือกตั้งนอกจากผู้มีสิทธิเลือกตั้งเท่านั้น
เขาไม่ให้เบียร์แล้วแม่เข้าใกล้ลูกเขาเลยอ่ะ เฮ้ยเบียร์อยากจะไปดูลูกเขาลูกเขาน่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดู
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าเริ่มงดการทำลายป้ายหาเสียงผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในหลายพื้นที่พร้อมทั้งขอความร่วมมือผู้สมัครให้หาเสียงด้วยวิธีการสุจริตไม่มีการใส่ร้ายโจมตีคู่แข่ง
เห็นป่ะเห็นไกลๆ
พันตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวถึงกรณีสายตรวจสถานีตำรวจนครบาล
ตอนนี้กำลังนอนอยู่ เขาแบบเขาห่วงลูกเขามากเลยอ่ะ
สติกเกอร์ที่มีคำว่าเราไม่เลือกผู้ว่าสร้างภาพสองบ้านสองเมือง
ดู คนนี้จะไปดูเขาก็ไม่ให้เข้าใกล้เลย
ติดตามป้ายหาเสียงของผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหมายเลข 9 ก็ได้สั่งการให้ฝ่ายสืบสวนได้สอบสวน
ทำไมอ่ะลูก ทำไมอ่ะเขา เป็นไร
กรณีดังกล่าวแล้วซึ่งจากการสอบสวนนายสายทองอายุ
ไม่เอาเดี๋ยวมาแย่งความรักจากหนู
45 ปีนักวิชาการศึกษา 5 สำนักงานเขตพื้นที่ผู้ก่อเหตุยอมรับว่าทำคนเดียวเพราะไม่ชอบพรรคเพื่อไทยเป็นการส่วนตัว
คือเบียร์ก็ เพื่อนของน้องชายนะคะเขาจะ
ขณะที่การตรวจสอบในหลายพื้นที่เริ่มมีการปล่อยป้ายหาเสียงลักษณะคล้ายๆกันพอสมควร
มาเอาไป ประมาณกี่ตัววะ ประมาณ6 ตัวส่วนเบียร์จะเอาไว้ที่ร้าน1 ตัว
จึงได้สอบสวนขยายผลและขอความร่วมมือไปยังผู้สมัครรับเลือกตั้งทุกคนไม่หาเสียงด้วยความสุจริตไม่มีการ
นะคะ ตั้งชื่อแล้วด้วยเดี๋ยวจะเอาตัวเมียไว้
ที่ไหนแห่งหนึ่งครับต้องผ่านผู้สมัคร
เดี๋ยวจะเอาตัวเมียไว้
อย่าไปทำลายเลยครับ
ชื่อว่าเฮงเฮง
บริสุทธิ์ยุติธรรมดีกว่า
เพราะว่าเขาคลอดในเคาน์เตอร์เบียร์ แล้วก็หลังจากคลอดเสร็จปุ๊บโอ้ทุกสิ่งทุกอย่าง เข้ามา ดีอ่ะไม่ว่าจะเป็น งานเข้ามา เยอะติดต่อมาเยอะแล้วก็ครีมก็ขายดี ขึ้นกว่าเดิม ก็เลยตั้งชื่อว่าเฮงเฮง เฮงเฮง ขู่อีกแล้ววะ
ร้องชี้แจงแต่ยืนยันว่าตำรวจมีหน้าที่ตรวจสอบผู้ความ
ชื่อเฮง เออมันก็น่ารักดีนะ ชื่อเฮงเฮง
สามารถ
ถามแม่หน่อยแม่เป็นไงบ้างโดนขู่
ว่าการกระทรวงกลาโหมลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสตรวจเยี่ยมกำลังพลของทหารหน่วยเฉพาะกิจ
โดนใครโอ้โดนดำขู่เหรอโอ้ก็กลัวดิไม่กล้าให้เอาข้าวให้มันกินเลยอะ
เนี่ยคนนี้เขาเป็นแม่จะเอาข้าวให้ดำกินตลอดเลยแล้วเขาขู่แม่
นราธิวาสที่ 32 พร้อมทั้งกำชับให้ทหารสร้างความเข้าใจกับชาวบ้าน
จะกัดด้วยวันนั้นนะ
จะกัดด้วยอ่ะ
อากาศเอกสุกำพลสุวรรณ
เดี๋ยวไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะ
เนี่ยแหละแม่ลูกอ่อนนะห่วงลูกอยู่
ทัพรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางพร้อมคณะด้วยเฮลิคอปเตอร์
น้องมันนี่เนาะไม่กล้าเข้าใกล้เลย
ไปละบ๊ายบาย
โรงเรียนบ้านตันหยง